นี่นะครับก่อนจะขึ้นบ้านก็เราก็เห็นซุ้มขาย ขายกวางนะครับ นี่นะมาดูกันว่าเขาขายในราคาเท่าไหร่ครับ มาดูกันนะนี่นะครับ โอ้ซุ้มขาย เยอะเลยนะครับ
เอากะลักเอาไปเจ้าเกียกมันครับ
เยอะเลย นะครับ ตัวใหญ่เลยนะครับ
ครับเกียกแล้วนะ มีเกียกขึ้นสว่างอ่ะ
นี่ครับ นี่ นี่นะครับเรามา ดูกวางนะครับ กวางด้วงนะครับ นี่นะกวางด้วงเยอะเลยครับ
คุณตามาเปียกที่ผมอยากไปพออ่ะ
เขาขายกัน ข้างทางนะครับ
มันจะมาสองตัว
น่าสนใจมากก็เลยแวะมาดูนะครับ
ไก่ก็ ช่วงนั้นก็ไก่กิโลนึงกัน
ราคา มาดูราคากวางนะครับปีนี้เท่าไหร่
ไปก็ห้าสวยโชนไป
ก็น่าสนใจนะครับ โอ้โห
มา
ก็
คือจะยิงกับตาแหละ
ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะ
หลาน
ก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับเนี่ย
เขาไปห้างสองตัวนี่น้ำก็ได้
ตัวสวยๆเลยครับแปดสิบบาทครับ
โอ้โห เขา
ใครมีก็หามาขายได้นะ
ที่เอาสาลอย
น่าสนใจครับ
ร้อยอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอามาดู
นี่ยิงมัน
นะ
เอาออกออกมาจะดูว่าไปนั่งขายเขา
น่าสนใจมากเลยเนี่ย
คนนี้ พอคุณจะต่อยไหน
เขาขายกันข้างทางเลยนะครับ
ไปมาอย่างนั้นก็เอามา
โอ้
คนแบบเคยได้กวางได้กวางน้ำได้ว่า
ผมเคยเลี้ยงกวาง กวางเตบาที่ว่า
โอ้ตัวใหญ่มากเลยอ่ะเนี่ย
นักมาสองวัน
ก็
ร้อยยี่สิบ
พอปูอย่างนู้นผมต้อมมันไหนพอมันยืนเขาไปละ
โอ้อันนี้ตัวใหญ่มากครับ
บานนึงไปพอแล้ว มีตัวยิงกวางเนี่ย
นี่ครับ
เอาสองร้อยแต่บาตัวไปไม่ลุ้นเอาไปเหรอ ตัวนั้นเนาะ
แต่มันคนซับพอถือว่ายังว่า
นี่
บานนั้นไปกำขึ้นช่วยแล้วผมเอาไปเลย
ราคาสวยครับร้อยยี่สิบบาทนะครับตัวนี้
ตัวกลางเอาไปเลย ขึ้นต่อ
นี่ครับ
เปลี่ยนใจเอา
อ่าขอเขาผูกกาวแล้วเนาะ มันจะตารออยู่ท่าน อย่างว่านั่นน่ะกวางตู้ห้างกับตู้เสียงนั่น
มีเยอะเลยครับมีเยอะเลย โอ้เต็มเลยครับ
ห้อยท่านก็ว่าตัวนี้ได้มาใหม่ มาพอเขาถูกเอาไปไว้เท่
เนี่ยอันนี้ตัวใหญ่ครับราคานี้ตัวใหญ่
ทุกคนหนึ่งมาพอทุกคนหนึ่งมาพอ
เนี่ยครับโอ้โหสวยครับอันนี้
ได้ได้เพราะ
ตอนนี้ตอนนี้
เนี่ย
ไอ้ไอ้เขาขายเขาจะถึง
โอ้มีแต่ตัวใหญ่ครับเนี่ย
สี่ร้อยห้าสิบสี่ร้อย
ราคาก็สวยครับราคาดีด้วยครับ
ราคา
นี่ครับเรามาดูกันนะ มาดูกันนะราคาเป็นยังไง
บอกกันแล้วว่ามันต้องขายด้วยไอ้เนาะ
นี่
เราไปเล่นก็เล่นแต่แต่มันได้แน่นอนนะ
การที่เขาว่าหัวมันปวดเต้าหัน
เนี่ยตัวนี้สองร้อยครับโอ้โหสองร้อยบาทนี่ครับ น่าสนใจมาก
ลงตอนเห็นของเขาลงตอนเล่น
ตัวใหญ่มากครับเนี่ย
ก็เป็นความสนใจนะไปนอนเนาะ
ใครสนใจช่วงนี้มีเยอะเลยนะครับ
ผู้เลี้ยงมันผู้เลี้ยงมันเอาเอาเอา นี่น่ะ
ของมันยาวนะ ครับผม
เขาขายอยู่ที่ปากทางแม่สวยนะ ปากทางเชียงราย ไปทางแม่สวยนะครับมีมีขายนะครับ ก็แวะมา ดูได้นะครับ ราคาไม่ค่อยสูงนะครับ นี่นะเยอะเลย เนี่ยราคาไม่ค่อยสูงนะครับ เขาขายกันเต็มราคาไม่ค่อย
ไปได้หรือไม่แอลบ้านนั้น
ตัวนี้ก็ห้าสิบบาทนั่นน่ะห้าสิบ
แต่ทิ้งโทกอ่ะ
ตัวห้าสิบบาทยังสวยเลย
อ่าโทกอ่ะ
โอ้ตัวห้าสิบบาทก็ยังสวยครับ
โทอู้กับบันอ่ะ อันยัน
มีเบอร์อะเบอร์
แล้วมันจับเรียนนี้ดีกันสองเนี่ย โตแล้ว
ต้องเล่นแบบนี้
นี่
ฮะ
เราเริ่ม
นั่นแหละก็แบบว่า
นี่ครับ
ตัวนี้โจรได้กินอ่ะเนี่ย
เอาไว้เป็นที่ระลึกเนี่ย
อันนี้ ตัวใหญ่อยู่เนาะ
อืมใหญ่อ่ะ
แบบนี้นี่รู้
อยู่ที่ไหน
อะไรครับ
ตัวอยู่ไหน
ตัวอยู่ ห้วยน้ำขุนนู่นนะ
แม่น้ำคน
แคบแคบผ่านมันนั่น
ครับ
มีครับพ่นกวางมีเยอะเหรอ
มีน่าจะมีอยู่ครับ นี่ เขาเล่นกันแบบนี้นะไหนลองดู
จบโทรศัพท์จบคนน่ะ
นี่นะครับ เร็วได้นะครับเนี่ย
อืม
นี่นี่นี่
มัน
นี่ครับตัวใหญ่มากเลย
นับเนี่ย
นี่ครับ
นับนั้น
เดินหน้าก็ได้ครับเนี่ย
แล้วก็เสียงที่เขานี่ไหนน่ะ
นะ
เสียงที่เก่า
นี่เสียงเก่าไหลนั่น
นี่
โอ้ย
นี่เสียงใหม่
นี่อันนี้อันนี้ก็ตัวใหญ่มากเลยนะ
ใช่ก็
นี่นะ
ใจอย่างเขาโทรฟังเขา
อืมตัวใหญ่อยู่
ยัน
รถเบอร์มา นี่ไว้ ของลูกสาว ไม่ใช่
นี่ครับ
ตอน
เวลาซื้อไปก็ให้ซื้อไปสองตัวนะให้ชนกัน
มีเสียง
นี่ครับ
สั่งอย่างนั้นอ่างกาปันนี่คือทับหัวล้ออีกอ่ะ จะมาแต่งข้อพันได้อีกอ่ะ
เนี่ยตัวแล้วปีก อ่า ตัว ไม่ ท่านไหนไม่ได้ซื้อ เอามาแล้ว
อ่ะ
ขายทุกวันไหม
อ่ะ
ทุกวัน
อ๋อขายทุกวันเนาะช่วงนี้
อืม
เบอร์เขาอ่ะ
อืม
ขายทุกวันเลย
เยอะไหม
นี่เขาเรียกว่าปากทางแม่สวยเนาะ
ได้
อืมหน้าป้ามหนองก็ห้อง
หน้าป้ามน้องก็ห้อง
อ่า
อ่าหน้าป้ามน้องก็ห้องนะครับนี่นะ
มันโทรมาครับโทรมา
ตัวนี้ก็สวยนะ
ใช่ตัวนี้สวย
เบอร์ถูกมี
เนี่ย แวะมาชมได้นะครับที่นี่
ลูกมันมีนักเลย นะ
มีเยอะเลยครับตอนนี้มีเยอะเลยเดี๋ยวดูนะครับ โอ้มีเยอะเลยครับ
ว่าแล้วก็โอ้ยติดสายว่า
นี่นะครับราคาไม่ค่อยสูงนะครับนี่
ชาชา เอาตัวนี้ไปแบ่งโปรพันเดียว
ไง
ของลุงอ่ะ
เนี่ย
ลุงสองร้อยเดี๋ยวก็ลุงตู้ร้อยห้าสิบนะ
เนี่ย
เออเชื่อนะ
เยอะเลยครับเยอะเลย ราคาไม่แรงครับ
เอาร้อยเดี๋ยวก็เอาไปเถอะ จริงๆไม่รู้แต่โปรพัน
นี่นะครับไม่ค่อยได้เห็นนะ
ไปไปว่า เดี๋ยวมันไป
กวางเต็มเลย
ไปเฮือนจักเตี่ยเตี่ยอยู่มันห้วย
ก็ที่บ้านก็น่าจะมีนะเดี๋ยวลองไป
ร้อยที่ไม่ขาย
หาดูนะครับ ก็ราคาก็ไม่ค่อยสูงนะอันนี้ก็ ห้าสิบบาท ห้าสิบบาทเอง
ร้อย
เก้าศูนย์
ห้าสิบบาท
นี่
สอง
สวยสวย
สี่แปด
บาทเขาไหน
นี่ครับกวาง โอ้กวางสวยๆเลยครับนี่นะ ราคาเท่าไหร่เนี่ย โอ้สองร้อยห้าสิบเลยนะครับนี่ ราคาสองร้อยห้าสิบครับตัวนี้ ตัวนี้สวยมากเลยครับนี่ อืม โอ้อันนี้ก็ใหญ่เหมือนกันครับ โอ้ มีแต่ตัวสวยๆเลยนะ นี่นะครับ นี่นี่นี่ โอ้น่าจะเก่งนะ โอ้สวยครับ
โอ้จะซื้อกับแฟนก็ถึง
ตัวนี้น่าสนใจนะครับเนี่ย อ่าสวยครับ ขายที่ตลาด นี่ครับสองร้อยห้าสิบครับ น่าสนใจมาก